ขยับมาดูเรื่องที่ใกล้ตัวคนกรุงเทพกันบ้างนะครับกับศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับล่าสุดนี่ท่านนายกบอกว่าประมาณสักกลางปีหน้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอโรคเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าก็เลื่อนกันมาหลายรอบ
อา
อันนี้ต้องรอดูนะครับ แต่ก็จะเริ่มเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวออกมานะครับบรรดาแคนดิเดตต่างๆ หลายท่าน ทั้งในนามที่สมัครอิสระอย่างคุณชัชชาติ หรือว่าในสังกัดพรรคการเมืองประชาธิปัตย์อย่างดรเอเองก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับล่าสุดนี่มีการออกมาให้ข่าวเหมือนกันคุณสกลทีนะครับบอกว่าล่าสุดเองก็มีการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็สนใจที่จะลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วย
ค่ะ อาๆ
แต่อยากถามว่ามุมมองความคิดเห็นของคนกรุงเทพเขาอยากได้ผู้ว่ากทมแบบไหนติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพคนหนึ่งนะครับ ก็อยากได้ผู้ว่าที่เข้ามาแล้วลงมือทำงานจริงจังเนาะจริงๆแล้วกรุงเทพน่าจะมีปัญหาหลากหลายที่ให้ ท่านได้เข้ามาแก้ไขนะครับ ก็จริงๆแล้วมันน่าจะมีหลายเรื่องเลยแต่ว่าอยากได้คนที่ลงมือทำจริงจังเพื่อให้มันเกิดผลจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ก็อยาก ได้คนดีๆมาบริหารนะคะ อยากให้มีที่ให้เราขายของไม่ต้องมาไล่เราคือ อย่างน้อยมันก็มีกำลังใจนะคะ ปัญหารถแก้ปัญหารถติด ก็ช่วงเย็นก็จะมีรถติดก็อยากให้แก้ปัญหาหน่อยอะเนาะคะ
ก็อยากได้คนมาแก้ไข รถมอไซค์วินเงี้ย หรือค้าขายเงี้ยตามฟุตบาทก็เหมือนเดิม ก็ให้เขาขายตามเหมือนเดิมไปอย่าไปไล่เขา นะ ก็ให้เขาทำมาหากินไปก็อยากได้คนแบบนี้นะมีความตั้งใจทำงาน ดูแลทุกสุขประชาชนอย่างเงี้ย
คนที่ ลงมาดูงานจริงๆอะค่ะ มาแก้ไขปัญหาที่มันเห็นจะๆกับ ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การจอดรถบนถนนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ทางเท้าก็ ขยะอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้คนที่แบบว่าทำงานจริงจัง ดูแลทุกสุขประชาชนแบบว่า อย่างทั่วถึงใส่ใจกับ พวกพ่อค้าแม่ค้าด้วยแล้วก็ประชาชนที่ว่าเดินทางไปมาอย่างเงี้ยถนนหนทางเนี่ยคือทำถนนหนทางให้สะอาดหน่อยแล้วก็พวกขยะอะไรเงี้ยก็เก็บให้เรียบร้อย คือ จะให้คนที่ว่าต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาจะได้ดูว่าบ้านเมืองเราสะอาดนะ